อ้าวเจริญพรหนูมานี่นั่งกับแม่ อยู่บ้านนี้เหรอโยม
จ้ะอยู่บ้านนี้จ้ะ
อ๋ออยู่กี่คนน่ะ
6 คนจ้ะ
เนี่ยนะ
จ้ะ
ผู้เด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คน
เด็ก4ผู้ใหญ่2 จ้ะ
เด็กสี่ผู้ใหญ่สี่นะเด็กสี่
ผู้ใหญ่2
ผู้ใหญ่สองคนนะอ๋อ แล้วทำอะไรนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรไปตกงานอยู่ค่ะ
ตกงานอยู่เลย
จ้ะ
นานยัง
ก็ตั้งแต่ย้ายกลับมาจากชลบุรีก็3 เดือนแล้ว
3 เดือนที่ตกงานนะอ๋อแล้วสามีทำอะไร
จ้ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงโควิดบางทีไม่มีงาน
อ๋อก็ไปรับจ้างแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวอาตมามีของมาแจกโยมหน่อยนะอ้าวโยมเอาของมากัน
จ้ะ
คนตกงานนะไม่มีงาน เอามาช่วยได้บรรเทาไป นะโยมนะพอบรรเทาช่วยไปนะ ช่วยได้ช่วยไปเอาน้ำไปข้าวสาร น้ำ ข้าวสารปลากระป๋องไข่ไก่
อ๋อ
ไข่ไก่ น้ำมันน้ำปลามาม่า นม ยำสดแป๊บนึง หันหน้าไปทางนี้ อันนี้ ก็มีแมสด้วยนะโยมนะเอาไว้ใช้แมส นี่น้ำอะไรน้ำพริก
จ้ะ จ้ะ
น้ำปังปี๊บแล้วนี่ก็เป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันครีมอาบน้ำยาพารานะ
จ้ะ
ยาลมอะไรเนี่ยเยอะเลยนะเป็นของใช้
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กอย่าลืมกินนี่เอานมมาให้นะกินนมกินขนมนะแต่ไปก่อนนะโยมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจริญพรโยมไม่ต้องมานั่งมานั่งรวมกันนี่นั่งรวมกันนี่ มานั่งรวมกัน อ๋ออยู่กี่คนนะโยม
ก็
เนี่ย
ลูกชาย
ลูกชาย
อย่างนี้สองสาม แล้วของเราหกเนาะไม่คนนั้นหกคน
หกคนนะอ๋อ
เดี๋ยวกัน
อยู่หกเด็กมีเด็กไหมบ้านนี้
มีจากบ้านลูกกับบ้านน้องก็สองคน
อ๋อบ้านโน้นอยู่จะอยู่บ้านโน้นนะอ๋อโยมอยู่บ้านนี้โอเคเอาอาตมาเอาของมาแจกนะ
จ้ะ
เอาของมาของมา
นี่ของนี่ท่านฉันจะบ้านทำร้อยไปรู้นี่ของพวกเมียแดงซื้อไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้ะ
เยอะแต่ให้เลยให้เลย
ฉันร้านวาจาได้แล้ว
ขออาตมาเอง
จ้ะ
เอาน้ำไป
เฮ้ยตุนรุดนั่น
เอาไข่ไก่ไปไข่ไก่ ไข่ไก่ เอาโจ๊กไปก่อนโจ๊ก โจ๊กไป ปลากระป๋อง มาม่า น้ำปลา น้ำมันนมขนม เอานมไป จ้ะ ขนมปี๊บ ขนมเอลเซ่ขนมปัง เอาห่อนั่นมาห่อมา เอาห่อมา แต่มานี่ก่อนนี่ อันนี้ก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันมีแมสนะมียาด้วยยาลมนะมีพารานะ
องค์นี้ที่พระสราวุธ
ยาสีฟันนะโยมไปเนี่ยของใช้อยู่นี่นะสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ ยารักษาโรคอยู่นี่ด้วยนะโยมเอาไปใช้นะ โอเคไปแล้วนะโยมนะ เจริญพรโยม สวัสดีหนู อยู่กี่คนเนี่ยโยม บ้านอยู่กี่คนทั้งหมด
ผู้ใหญ่ห้า
ผู้ใหญ่ห้า
แต่ไม่เกี่ยวกับแซมนะแซมต่างหาก
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยห้า
แล้วผู้เด็กเท่าไหร่
เด็กก็มี
กี่คน
สองคนนี้คนนี้มาอยู่นี่ด้วย
อ๋อสองคนเด็กประมาณ7 คนนะที่อยู่เนี่ยนะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อ กลางวันร้อนเหมือนกันนะโยมนะ
โอ้โห ร้อนน่าดูเลย
<laughs> ร้อนน่าดูเลยนะ
ร้อนมาก
แล้วตอนนี้ทำงานอะไรอ่ะ
ก็ซื้อของเก่าจ้ะ
อ๋อเก็บของซื้อของเก่าเนี่ยขายนะ
จ้ะจ้ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ อาตมามีของมาแจกนะ เอามาให้โยมนะเอาปันน้ำใจนะจะได้ช่วยโยมนะเอาของมา
ขอบคุณ มากไปจ้ะ
จะไม่เป็นไร
เมื่อ2-3 วันก่อนก็ได้ก็น้ำกินดีมาก
ข้าวสารน้ำเอาไปนะ มา เดี๋ยว อะไรมั่งเอาก่อน เนี่ย หยิบมา ยอมโซ่ไป น้ำ เอาไข่ ไก่นะ ยำโซ่ไทยก่อนยำโซ่ไทยแต่เข้ามา
ป้าแดงเข้ามาบ้าง เปิดไฟตรงนั้นก็ได้ดวงนะ
อะไรนี่ปลากระป๋องนะ
ต้องเปิดด้วยนะเปิดดิอันนี้เปิดดูไม่ใช่ก็เปิดอีกใช่ใช่ใช่
โจ๊ก อันนี้มาม่านะโยมนะ
จ้ะ
มาม่า น้ำมันน้ำปลา เอานมนะให้เด็กเอาให้เด็กไปเอาให้เด็กไปเอานมให้เด็กไป เอาขนมให้เด็กด้วยขนมให้เด็กขนมให้เด็กเลย
ขนมปังปี๊บ
ขนมปังปี๊บด้วยขนมปังปี๊บด้วย
อันนี้น้ำพริกเผาอยู่ในนี้นะคะน้ำพริกเผา
เอาไป นี่ อันนี้ เอาแม่มาแม่ไป อันนี้เป็นแมสนะโยมนะ ใส่นะแมสเอาไว้ใส่แล้วก็อันนี้ มันจะรวมกันนะสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันครีมอาบน้ำยาลมยาพารา นะมีน้ำพริกด้วย เนี่ยน้ำพริกอร่อยนะน้ำพริกอร่อย แล้วก็นี่เนี่ยอันนี้เยอะของเนี่ยยาแล้วก็ของใช้นะโยมนะยุงมียุงเยอะอ่ะเอาไปใช้จ้ะ อาตมาไปก่อนนะโยมนะ เจริญพรโยม อยู่กี่คนเนี่ยโยม
หก
อยู่6คนนะ
จ้ะ
ใคร
เด็กสามผู้
เด็ก3คนผู้ใหญ่6
จ้ะผู้ใหญ่สาม
อ๋อ ผู้ใหญ่3เด็ก6
สามคน
อ๋อผู้ใหญ่3เด็ก3
จ้ะ
อ๋อ บ้านมันตะพานก็จะพังนะโยมนะ
จ้ะ ย่ำแย่โยม ครูบาเสียบแล้วก็ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นตรงนั้นก็หักแล้ว
อ๋อตอนนั้นก็หักนะตอนนั้นก็ผุนะ
จ้า
ผุไปหมดเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อแล้ว ไฟโยม มีดวงเดียวเนี่ย
จ้ามีแค่นี้
อ๋อทั้งบ้านมีดวงเดียวนะ
จ้า แล้วมีห้องน้ำดวงเล็กแค่เนี้ย
ไฟก็มีดวงเดียวนะ
จ้า
โอ้มืดด้วยร้อนด้วยนะร้อนไหมโยมร้อนนะ
ร้อนกลางวันก็ใส่ไปนอนบ้านเล็กนึง
อ่ะอาตมา มีของมาแจกนะโยมนะ
จ้าจ้า
มาช่วยนะ
จ้า
มาช่วยโอเคอันนี้ข้าวสารหอมมะลินะ
จ้าจ้า
ข้าวสารเอาน้ำมา น้ำดื่ม ปลากระป๋อง นี่ไข่ไก่นะไข่ไก่น้ำมันพืช มาม่านะ
จ้า
นมให้เด็กด้วยนะ
จ้า
นมให้เด็ก อันนี้เป็นขนม โจ๊กห่อ ขนมปังปี๊บให้เด็กนะโยมนะ
จ้า
อันนี้เป็นแมสนะโยมใส่แมสนะต่อไปจะออกไปไหนนะแล้วก็ อันนี้เป็นของใช้นะสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน น้ำยาอาบน้ำอะไรเนี่ยยาพารา นะอยู่นี้นะ เนี่ยโยมเอาไป จ้ะ
อยู่ได้ยาแล้วโรคเหนื่อยไงเหนื่อย
มีโรคเหนื่อยเลยนะ อาตมาไปก่อนนะโยมนะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาไปใช้นะโยมนะ
จ้า